สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมสว่างวงศ์สตูดิโอ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง เล่าเรื่องหลอน เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รีสอร์ทราคาถูก ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเรื่องราวของคุณโอ๊ตที่ส่งมาจากผู้ฟังทางบ้าน เมื่อคุณโอ๊ตได้ชมคลิปเราเป็นครั้งแรก ก็ได้ติดต่อเราเข้ามาเลยครับ คุณโอ๊ตได้บอกว่า มีเรื่องสยองขวัญ ที่อยากเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ มันเป็นเรื่องจริง ที่ได้เจอมากับตัวเอง เมื่อได้ไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังพักรีสอร์ทในจังหวัดดังกล่าว แล้วกำลังชมคลิปนี้อยู่ แนะนำให้ชมกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า คุณโอ๊ตได้เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี และได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆในจังหวัดดังกล่าว ย้อนเวลากลับไปประมาณ 5 ปีนะครับ ตอนนั้นคุณโอ๊ตและเพื่อนๆ ได้เรียนอยู่มัธยมชั้นปีที่ 6 แต่ด้วยความเป็นวัยรุ่น การท่องเที่ยว การออกเดินทาง มันคงต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ และเมื่อสอบปลายภาคเสร็จ คุณโอ๊ตและเพื่อนๆ ได้จัดทริปเที่ยว ฉลองก่อนจะไปเรียนมหาลัยกัน คุณโอ๊ตได้คิดว่า ถ้าเพื่อนๆในห้องไปด้วยกัน มันคงสนุกน่าดูครับ แล้ววันนั้นก็มาถึง คุณโอ๊ตได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ กับการขับมอไซค์ไปเป็นกลุ่ม เตรียมข้าวของสัมภาระเท่าที่จะเอาไปได้ ใส่ท้ายรถไปครับ เพื่อนๆต่างคนก็ขับรถสนุกสนาน ระหว่างทางก็มีจอดแวะถ่ายรูป จอดพักกินข้าวริมทางบ้าง มันทำให้ทุกคน อยากให้คนรักมาด้วยเลยก็ว่าได้ครับ พอเดินทางไปถึงแม่น้ำอันสวยงาม เพื่อนๆก็เดินชมบรรยากาศโดยรอบ มีสายน้ำและภูเขาล้อมรอบครับ ทำให้มีอากาศเย็นสบายเอามากๆ เพื่อนๆทุกคนในตอนนั้น ไม่มีใครที่ไม่มีความสุขเลยก็ว่าได้ครับ และมันเป็นครั้งแรกของการจัดทริปด้วย ระหว่างนั้น ต่างคนก็เดินแยกย้ายไปหารีสอร์ท ที่ราคาไม่สูง และที่สำคัญคือ ต้องพักได้หลายๆคนครับ เพราะตอนนั้นต่างคนก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย แต่ส่วนใหญ่รีสอร์ทที่นี่ จะมีราคาค่อนข้างแพง ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เป็นสายน้ำที่สวยมากๆ แต่คุณโอ๊ตกับเพื่อนๆ ก็ต้องจำเป็นครับ ถ้าเช่ารีสอร์ทราคาแพง เราก็จะไม่มีตังค์จัดปาร์ตี้กันไงครับ และในที่สุดคุณโอ๊ตกับเพื่อนๆ ก็ได้เจอรีสอร์ทที่ราคาถูกครับ ซึ่งเป็นหลังสุดท้ายและท้ายสุดของแม่น้ำ บรรยากาศแถวนั้น ก็ไม่ได้แพ้รีสอร์ทราคาที่แพงๆเลย ในตอนนั้นครับ เจ้าของรีสอร์ทกำลังคุยกับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอยู่พอดี แต่ดูเหมือนว่า ลูกค้ากลุ่มนั้นครับ จะไม่ได้พักที่นี่ ทำให้คุณโอ๊ตโชคดีเอามากๆครับ คุณโอ๊ตได้เดินเข้าไปถาม เจ้าของรีสอร์ทว่า รีสอร์ทยังว่างอยู่ใช่ไหมครับ เจ้าของรีสอร์ทเลยตอบว่า ใช่ค่ะ ยังว่างอยู่เป็นหลังสุดท้ายพอดีเลย ลูกค้ากลุ่มเมื่อกี้อยากได้พื้นที่กว้างๆเลยตัดสินใจไม่ได้พักกับเราค่ะ เจ้าของรีสอร์ทเลยบอกว่า พี่จะให้ราคาเราพิเศษเลยนะ สำหรับเด็กนักเรียน ว่าแต่พวกเรามากันกี่คนคะ ที่นี่พอรองรับได้หรือเปล่า คุณโอ๊ตเลยบอกว่า มาประมาณ10คนครับ น่าจะพักได้พอดีเลย เจ้าของก็เลยบอกว่าได้วันนี้พากันพักที่นี่แหละ คุณโอ๊ตก็ได้ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วจากนั้นก็ไปทำเรื่องเช่ารีสอร์ทเขียนรายละเอียด เรียบร้อยดี และเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยครับ รีสอร์ทแถวนั้น มีตลาดในพื้นที่ด้วยทำให้สะดวกในการไปจ่ายตลาดเอามากๆครับ และในตอนเช้าจะมีพระท่านมาบิณฑบาตทุกวัน แล้วก็ผ่านรีสอร์ททุกหลังด้วย ทำให้นักท่องเที่ยวสายบุญ ได้ประทับใจที่นี่มากๆครับ ในวันนั้นคุณโอ๊ตกับเพื่อนๆได้จัดเตรียมห้องพักของตัวเอง ตกลงกันว่าใครจะนอนที่ไหน แล้วส่วนไหนจะจัดเป็นครัว และที่สำคัญตรงไหนเราจะจัดปาร์ตี้กัน เมื่อทุกอย่างได้ลงตัวเรียบร้อยแล้ว เพื่อนบางคนก็ได้พากันไปซื้อของ ซื้ออุปกรณ์ทำครัว และมาทำอาหารกันครับ เมื่อถึงเวลาช่วงค่ำ คุณโอ๊ตกับเพื่อนๆ ก็ได้นั่งกินเลี้ยงกันครับ พูดคุยตามประสาวัยรุ่น ชาวบ้านแถวนั้น ก็มีเดินผ่านไปผ่านมาบ้าง เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเอามากๆเลยก็ว่าได้ครับ แล้วถ้ารีสอร์ทหลังไหน จะสั่งอาหารกับทางที่พัก ก็สามารถสั่งได้เลย จะมีพนักงานเดินส่ง จนถึงที่พักกันทุกห้อง สะดวกสบายเอามากๆครับ พอตกถึงช่วงเวลา 3 ทุ่ม ในคืนนั้น อากาศได้เริ่มเย็น มีลมพัดผ่านภูเขา และพัดลงมาตามสายน้ำ อายความเย็นของน้ำ ก็ได้พัดผ่านรีสอร์ททุกๆหลังครับ ทำให้บรรยากาศยามค่ำคืน ได้ดื่มด่ำความสุขไปเต็มๆ กับอาหารที่แสนอร่อย กับเพื่อนๆที่ครบทีมไปอีกครับ แล้วพอเวลาล่วงเลยเข้าตีหนึ่ง เพื่อนๆบางคนก็แยกย้ายเข้าไปพักผ่อนกัน ตามที่นอนของตัวเองเลือกไว้ แต่ก็มีเพียงคุณโอ๊ตกับเพื่อนอีก2คนครับ ที่ยังอยากดื่มต่ออยู่ และอยู่ชมบรรยากาศในช่วงดึกๆ แต่ในตอนนั้นครับ เครื่องดื่มเหลือเพียงขวดเดียว เพื่อนคนหนึ่งเลยเสนอว่า เราจะเดินไปซื้อที่ตลาดให้ มันยังมีร้านค้าที่ยังปิดดึกอยู่ ไปทั้งสองคนเลยก็ได้ จะได้ไปเป็นเพื่อนกันระหว่างเดินทาง ทำให้ตอนนั้นครับ คุณโอ๊ตได้นั่งรอเพื่อนอยู่เพียงคนเดียว ที่ริมสายน้ำอันเงียบสงบ อยู่ๆคุณโอ๊ตได้เห็นลุงคนหนึ่ง เดินผ่านรีสอร์ทหลังอื่นๆมา จนถึงหลังที่คุณโอ๊ตพักอยู่ ตอนที่คุณลุงเดินมาถึงรีสอร์ทนั้น คุณลุงคงเห็นว่า รีสอร์ทหลังนี้ยังมีคนที่ยังไม่นอนอยู่ คุณลุงเลยเดินเข้ามาหาคุณโอ๊ตครับ คุณลุงก็ได้พูดว่า หนุ่ม ลุงขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหม ลุงเดินมาจากตลาดยังไม่ได้ดื่มน้ำเลย คุณโอ๊ตก็ยินดีครับ ให้น้ำดื่มไป1ขวด แล้วคุณลุงก็ได้นั่งพักเก้าอี้ของเพื่อนที่ยังว่างอยู่ครับ คุณลุงได้ถามว่า หนุ่มมาจากไหนกัน ทำไมได้มาเที่ยวที่นี่ คุณโอ๊ตเลยตอบว่า พวกผมมาจากในตัวจังหวัดนี่แหละครับลุง มาเที่ยวฉลองปิดเทอมกัน แล้วลุงก็ได้บอกว่า แถวนี้มันมีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะ หนุ่มอยากฟังไหม ลุงจะเล่าให้ฟัง คุณโอ๊ตก็ได้คิดว่า ให้ลุงเล่าให้ฟังดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวเสียด้วย ฟังไปเล่นๆ รอเพื่อนละกัน คุณโอ๊ตเลยตอบลุงว่า ฟังฟังครับลุง ลุงเล่าเลยครับ ระหว่างที่ผมรอเพื่อนไปซื้อเครื่องดื่มอยู่พอดี ลุงก็ถามอีกว่า คงเป็นหนุ่มสองคนที่เดินผ่านลุงไปทางตลาดนั้นใช่ไหม คุณโอ๊ตก็บอกว่าใช่ใช่ครับ เพื่อนผมสองคนได้ไปซื้อเครื่องดื่มทางตลาด ทางที่ลุงเดินมาพอดีเลยครับ จากนั้นคุณลุงก็ได้เล่าว่า ในช่วง 5 ปีก่อน ได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ มาหญิงหนึ่งชายหนึ่ง สงสัยเป็นแฟนกัน ทั้งสองก็ได้พากันเที่ยวไปเรื่อยๆ เดินดูสายน้ำ ดูภูเขาบริเวณรอบๆ แล้วพอตกตอนเย็น ทั้งคู่ก็ได้พักรีสอร์ทแถวนี้ ดูเหมือนว่าคู่นี้จะรักกันเอามากๆนะครับ ทำตัวเหมือนจีบกันใหม่ๆเลย แต่อยู่ๆคืนนั้น มีผู้หญิงได้มาตามหาแฟน แล้วบอกกับเจ้าของรีสอร์ทว่า หนูได้มาตามหาแฟน และจับสัญญาณโทรศัพท์ ได้ว่าอยู่แถวๆนี้ ไม่ทราบว่ามีคนชื่อ ได้พักที่นี่ไหมคะ เจ้าของรีสอร์ทเลยตอบว่า มีค่ะ แต่บอกไม่ได้ว่าอยู่ห้องไหน เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้า แต่ให้ไปเรียกมาพบ เรายินดีจะตามให้ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ตกลงค่ะ รบกวนพี่ตามให้หน่อยนะคะ งั้นหนูจะรอที่หน้ารีสอร์ท จากนั้นเจ้าของรีสอร์ทก็ได้ไปตามผู้ชายคนนั้นมาพบ แล้วทั้งสองก็ได้คุยกันไปสักพัก แต่ดูเหมือนว่าจะมีปากเสียงกัน และเจ้าของรีสอร์ทแอบได้ยินว่า มึงมากับใคร มากับ ใช่ไหม พาไปหามันเดี๋ยวนี้ ก่อนจะไม่ได้กลับเข้าบ้านไปหาลูก จากนั้นครับ ชายคนนั้นเลยไปบอกเจ้าของรีสอร์ทว่า ขอพาเพื่อนเข้าไปที่ห้องแป๊บนึงนะครับ เจ้าของรีสอร์ทก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วระหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นไปถึงห้องพัก อยู่ๆมันมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ทำให้ลูกค้าที่พักแถวนั้นตกใจแตกตื่นเอามากๆ และได้ออกมาดูว่าห้องนั้นเขามีอะไรกัน เจ้าของรีสอร์ทก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะกลัวโดนลูกหลง ได้แค่ยืนอยู่ห่างๆ แต่พอเหตุการณ์นั้นเงียบลง ผู้หญิงคนที่ตามหาแฟนนั้น ได้เดินออกมาจากห้อง แล้วได้บอกกับเจ้าของรีสอร์ทว่า หนูเป็นเมียมัน แล้วเธอก็ไม่ได้พูดอะไรอีก จากนั้นก็เดินจากไป ตอนนั้นเมื่อเจ้าของรีสอร์ทเริ่มตั้งสติได้ ก็ได้รีบแจ้งหน่วยกู้ภัยทันที เพื่อแจ้งให้มาดูสถานการณ์ในรีสอร์ทดังกล่าว แล้วเมื่อหน่วยกู้ภัยมาถึง ก็ได้รีบเข้าไปในห้องที่เกิดเหตุนั้นเลยครับ แล้วได้พบว่า ทั้งสองคนได้เสียชีวิตกันอย่างสลด เพราะโดนยิงเข้าจุดสำคัญหลายจุดมาก จากนั้นหน่วยกู้ภัยก็ได้นำร่างที่ไร้วิญญาณของคู่นั้น ไปไว้ที่โรงพยาบาลในอำเภอ จากนั้นเรื่องราวก็ค่อยๆเงียบลง แล้วรีสอร์ทหลังนั้น ตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการปกติอยู่ เรื่องก็มีแค่นี้ละหนุ่ม และตอนนั้นคุณโอ๊ตก็ได้เห็นเพื่อนๆกำลังเดินมาพอดี แล้วพอทั้งสองคนใกล้เดินเข้ามาถึง คุณลุงก็ได้บอกว่า ลุงกลับบ้านก่อนนะ เพื่อนเรากำลังมาพอดีเลย หนุ่มก็คงจะมีเพื่อนแล้วแหละ จากนั้นลุงก็เดินกลับบ้านไป และได้สวนทางกับเพื่อนๆทั้งสองคนด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าลุงได้ก้มหน้า และค่อยๆเดินผ่านไป เมื่อเพื่อนๆได้เดินมาถึง คุณโอ๊ตได้บอกว่า เมื่อกี้มีลุงคนหนึ่งเดินผ่านมาทางนี้ และได้แวะมาขอน้ำดื่มกับเราด้วยแหละ ได้นั่งคุยกับเราไปสักพัก แล้วลุงได้เล่าว่า มันมีเหตุยิงกันตายให้ฟังด้วย เพื่อนๆก็ได้ถามว่า ลุงคนไหน ทำไมเราสองคนไม่เห็นมีใครเดินผ่านเลย คุณโอ๊ตก็ได้บอกว่า ก็ลุงคนที่เดินสวนทางกับพวกนายเมื่อกี้นี่ไง แล้วลุงก็ได้บอกอีกว่า ได้เดินสวนทางระหว่างที่กำลังเดินไปตลาดอีกด้วย เพื่อนทั้งสองคนก็ได้งงว่า ไม่เห็นใครนะ พวกเราไม่ได้เดินสวนทางกับใครเลย ดึกป่านนี้ใครจะมาเดินอยู่แถวนี้ คุณโอ๊ตเลยบอกอีกว่า ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก พวกนายไม่ต้องมาอำเรา เราไม่กลัวผีหรอก เราก็เห็นอยู่ว่าลุงเดินผ่านนายไปเมื่อกี้ เพื่อนๆก็ได้บอกว่าไม่มีไม่มี เราพูดจริงๆนะ จากนั้นคุณโอ๊ตก็ได้คิดว่า เราคงเจอเรื่องสยองขวัญเข้าแล้ว เวลาตอนนั้นก็เริ่มจะเข้า 2:00 แล้วครับ คุณโอ๊ตกับเพื่อนๆ ก็ได้รีบกิน รีบเข้านอนกัน แล้วพอถึงประมาณเวลา6 โมงเช้า เพื่อนๆก็เตรียมของ เตรียมตัวกลับบ้าน จากนั้นที่ทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย คุณโอ๊ตก็ได้ข้องใจกับลุงคนนั้นเอามากๆ ลุงเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาเล่าเรื่องราวดังกล่าวให้เราฟัง ทำให้คุณโอ๊ตได้ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต แล้วคุณโอ๊ตก็ได้พบว่า มันมีข่าวนี้จริงๆ เรื่องเหตุการณ์เมียหลวงยิงผัวกับเมียน้อย ตายสลดในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณโอ๊ต ที่ได้เจอมากับตัวเอง ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนๆคนไหน มีความคิดเห็นกันยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ ใครที่ชอบฟังเรื่องหลอนก่อนนอนแบบนี้ ผมขอกำลังใจ คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ แล้วผมจะนำเรื่องราวความหลอนแบบนี้ จากผู้ฟังทางบ้าน มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครับ แล้วพบกันใหม่ ใน EP ต่อไป ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ